รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และรางวัลสีสันบันเทิงอวอร์ดคู่จิ้นแห่งปีปีนี้นะคะ ได้แก่คิมเบอร์รี่และหมากปริญจากปัญญาชนก้นครัว รับมอบรางวัลกันไปเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เออยินดีด้วยนะคะ อ่า
Robin's got a quick hand. He look around the room and won't tell you his plans. Got a rolled cigarette hanging out his mouth.
ผู้จัดเจษณัฐพงษ์แห่งค่ายเมเกอร์กรุ๊ปเอาใจแฟนๆ จับเจ้าของรางวัลคู่จิ้นแห่งปีสีสันบันเทิงอวอร์ด สองพันสิบสอง หมากปริญและคิมเบอร์รี่มาหาคู่แบบไม่ห่วงหล่อสวย อีกครั้งในละครโรแมนติกคอมเมดี้ต้นรักริมรั้ว ได้ผู้กำกับหญิงฝีมือดีดีกรี acting coach พี่บุ๋มรัญญามาเคี่ยวความสนุก ให้หมากคิมตลกออกมาจาก inner กับความน่ารักของตัวละครกบและบัว เด็กข้างบ้านที่เติบโตมาด้วยกัน แต่ไม่รู้ตัวว่ารักกัน ซึ่งพี่บุ๋มออกตัวว่าเน้นฮามากกว่าหวานแหวว มีคู่จิ้นระดับตำนานพี่หนุ่มพี่แหม่มเป็นพ่อแม่พระเอก และคู่ชีวิตนอกจอพี่อีทพี่กล้วยเป็นพ่อแม่นางเอก เสริมทัพความอลวนให้รักของพระนางอลเวงด้วยหล่อเท่ขวัญใจนางเอกบัวชอนจินดาโชติสองเทพตะวริศเมเฟื่องอารมณ์ แก๊งเพื่อนร่วมงานนางเอกแหม่มวิชุดาชมพู่ก่อนบ่ายนิกรณวี เพิ่มความจี๊ดด้วยสองสาวดิวอริสลาแอร์พันธิรา และลูกคู่พระเอกอย่างวุฒิสุรินทร์ถึงแม้จะประกาศตั้งแต่วัน fitting ว่าไม่เน้น sweet แต่ต้นรักริมรั้วก็มีซีนให้แฟนๆได้วิดวิวเพียบ เราส่งแหวนแหวนปวริสาไป test ระดับน้ำตาลมาแล้วค่ะ
เอ๊ะนี่บ้านต้นรักใช่ไหมเนี่ย แผนที่ก็บอกว่าหลังนี้แน่นอนทำไมไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย ปีนเข้าไปดีกว่า
คุณแหวนครับคุณแหวนครับ
อะไร
เขาถ่ายอยู่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สีสันบันเทิงสเปเชียลไม่ผิดรายการแน่นอนค่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยแหวนมารับหน้าที่เป็นพิธีกรกับเขาบ้างแค่นั้นเองอืมเอ๊ะใครมายืนเก๊ๆกังๆ เฮ้ยน้องน้องน้อง มีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย พาพี่เข้าไปหน่อยสิ come here เร็วๆหน่อยโอ๊ยช้าจังเลย
เอ๊ะ เอาแล้วนี่ มาทำไมครับเนี่ยส้วมยังไม่เต็มนะครับ ไม่ได้เรียกมาด้วย
ส้วมอะไร ส้วมอะไรส้วมบ้านใครนี่ เห็นฉันแต่งตัวแบบนี้คิดว่ามาดูดส้วมเหรอ
เอ่อ
ตายตาต่ำจริงๆเลยเธอนี่ฉันเหมือนแหวนนี่ยะแห่งสีสันบันเทิงอยู่เนาะ
อ้าว นี่พี่แหวนนะครับ
น้องมากไอ้น้องมากค่ะสวัสดีค่ะคุณน้องโอ้โห
สวัสดีครับ โอ้
นี่แบบว่าเออเออโอ้แต่ตกใจพาเข้าไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ อ๋อวันนี้คือรายการสีสันบันเทิงสเปเชียลจะมาเยี่ยมกองต้นรักริมรั้วใช่ไหมครับ
ถูกที่สุดค่ะ
เดี๋ยวผมพาไปเอง
ดีมากไปเลยค่ะคุณน้องทางไหนก่อนดีคะเอาจริงเหรอไหนไหนไหนขอพี่ยนหน่อยซิ
นี่บ้านผมเอง ใช่ <laughs> มา
โอ้ยตายแล้วบ้านคุณน้องน่ารักจังเลยอะค่ะต้นไม้เต็มไปหมดดูร่มรื่นมากนี่ต้นอะไรคะเนี่ยน้องมากค่ะ
ครับผม อันนี้ต้นเอ่ออะไรอ่ะไม่รู้
หรอแต่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวต้นต้นแก้วแน่ๆหรออุ้ยตายแล้วนี่ปลูกเองเหรอคะเนี่ยดูร่มรื่น
<laughs> ครับ ปลูกเองบ้านคนอื่นครับผม
อ๋อมายืมเขาใช้ใช่ไหมนึกว่าจะคุ้นเคยเป็นบ้านตนเอง
<laughs> อันนี้อันนี้คือบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านที่เอ่อตัวตัวผมเนี่ยอยู่
อ๋ออยู่หลังนี
ใช่แล้วบ้านหลังนี้ก็คือ
้
หลังนู้นนะฮะก็คือพ่อแม่อยู่พ่อแม่ของผม
อ๋อมีบ้านส่วนตัวเล็กๆตรงน่ี้แหมแล้วนี่ทีมงานหายไปไหนกันหมดคะเนี่ยเงียบเงียบ
ใช ใช่ ทีมงานหายไปหมดเขารู้ว่าพี่แหวนจะมาไงเขาก็เลยหนีกันหมดกลัวมั้งกลัว
อ้าวจริงเหรอ ว้ายตายแล้วน่าเกลียดไม่จริงเขาอยากจะเปิดโอกาสให้เราได้อยู่กันสองคนมากกว่านะคะคุณน้องนี่อุ้ยตายละแขนล่ำนะเดี๋ยวนี้ยังเล่นยูโดอยู่หรือเปล่า
โอ้โห จ้า ครับ ยูโดไม่ค่อยได้เล่นแล้วครับผมตอนนี้เอ่อไปเล่นกีฬา extreme แทน
ยังไงคะ
wakeboard ครับ
อ๋อ
อ่า
เป็นยังไงเนี่ยดูดูคุณน้องจะเกรงมากแล้วนะอยู่ใกล้คุณพี่เนี่ยยืนนะคะอ่ะสงสารสงสารใน
อ๋อ ครับครับ ครับ
wakeboard เป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
ก็เป็นกีฬาทางน้ำครับผมก็เป็นกีฬาทางน้ำแล้วก็จับเชือกแล้วก็เล่นเล่นอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อพอจะนึกภาพออกแล้วแล้วไปเล่นกับใครบ้างคะ
ใช่ ตอนนี้ก็มีกลุ่มเพื่อนครับผม
อย่างเช่น
มีกลุ่มเพื่อนเอ่อเอ่อณเดชน์ครับณเดชน์ไปด้วยกันไปด้วยกันแล้วก็เอ่อเวลาว่างๆเนี่ยจะพยายามหากิจกรรมทำเยอะๆอย่างเช่นถ้าว่างปุ๊บเนี่ยเราจะไปทะเลไปช่วงนี้จะดูค้ำๆขึ้นด้วยเพราะว่าเพราะว่าไปทะเลบ่อยไปเล่นเวกบ่อย
อ๋อ อื ม อ๋อ อือหือ ไปเล่น wake กับณเดชน์
ใช่
and the gang แล้วนี่สาวๆไปว่ายน้ำตามกันท่วมทะเลเหรอเนี่ย
<laughs> อยากให้มาตามอยู่ไม่มีสักคนเลยครับ
จริงเปล่า จะไปที่ไหนยังไงเมื่อไหร่บอกนะคะเดี๋ยวเจ๊จะไปว่ายตามด้วยเป็นเพื่อนอ่ะได้อ่ะได้เดี๋ยวจะขนไปเยอะๆเลยนะคะคุณน้องแล้วมีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองอย่างอื่นอีกบ้างไหมเอ่ย
จ้าเอาเพื่อนไปด้วยนะ จ้า ก็เอ่อช่วงนี้ก็ออกกำลังกายครับผมออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนพักผ่อน
พักผ่อนได้เพียงพอโอ้แต่ดูร่างกายนี่แบบ
ใช่
fit and firm มากๆแหมนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่กองถ่ายต้นรักริมรั้ว
ใช่
แล้วนี่นี่คือนี่คือที่ว่าใช่ไหมต้นรักริมรั้วที่ว่านี่คือสิ่งนี้
ใช่ครับก็คือเอ่อต้นรักริมรั้วเนี่ยจะบอกกันว่ามันเป็นละครมันจะจะเป็นเรื่องที่บ้านติดกันสองหลัง
โอ
อ่าเป็นเป็น้บ้านที่เอ่อรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กครับผมอืมืรู้จักกัน
อ มแล้วก็แบบพบรักกันเองระหว่างรั้วตรงนี้
ใช่ ใช่จริงๆชื่อต้นรักเนี่ยจริงๆในเรื่องก็อาจจะไม่มีต้นรักอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรแต่ว่ามันเกิดจากความรักครับผมมันเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นระหว่างบ้านสองหลังฮะ
ก็เลยเป็นต้นรักที่งอกเงยขึ้นมาในจิตใจของคนทั้งสองคนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
มีหน้าคุณพี่สังเกตแล้วมีแต่ใบบอนใบอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะมีต้นรงต้นรักอะไรที่ว่าเลยโอ้โหนะคะแล้วแล้วเรื่องนี้เนี่ยใครเป็นนางเอกนะคะคุณน้อง
<laughs> ครับ น้องคิมครับ
คิมไตฮีเหรอเดี๋ยวนี้ import นางเอกจากเกาหลีค่ะ
คิม คิมเบอร์รี่ครับคิมเบอร์รี่
ช่องสามโกอินเตอร์ฮะอะไรนะอ๋อน้องคิมน้องคิมน้องคิมนางนางนางชะอมใช่ไหมในปัญญาชนเออเออนั่นแหละเออเออเออไปชะเอมในปัญญาชนก้นครัวโอ้ยนี่ก็มาเจอกันเป็นรอบที่สองแล้วแหมเป็นยังไงบ้างคะร่วมงานกับน้องคิมเบอร์รี่เนี่ย
คิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่ ใช่ ชะเอมชะเอม ปัญญาชน ครับ ใช่แล้ว เอ่อร่วมงานกับน้องคิมเบอร์รี่เรื่องนี้นะครับก็จะเอ่อเปลี่ยน
อือหือ
character กันเลยก็จากเรื่องที่แล้วปัญญาชนก้นครัวใช่ไหมครับน้องคิมจะเป็นคนแบบเอ่อได้ทำอะไรเยอะจะเป็นคนเปิ่นๆอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้น้องคิมกลับเป็นคนแบบนิ่งๆแต่เราเนี่ยกลายเป็นคนที่ต้องทำอะไรทุกอย่างเพื่อเขา
อืม อ่ะ ทำทุกอย่างเพื่อเขาเลย
อ่า ใช่
ตายแล้วช่างหน้าเหมือนไส้จริงๆแล้วแล้วคือความรักที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างริมรั้วทั้งสองข้างนี่เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงทำไมมารักกันได้แล้วเป็นรักข้างเดียวหรือเปล่าหรืออะไรคะคุณน้อง
อ๋อเรื่องนะครับมันจะเกี่ยวกับว่าเอ่อบ้านสองหลังติดกันใช่ไหมฮะแล้วก็ เราเนี่ยเกิดพร้อมกันเกิดเอ่อคือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวันถัดไปก็เกิดอีกคนนึงก็เกิดเออใช่ติดกันแบบนั้นเลยครับผมแล้วก็โตมาด้วยกัน
พร้อมกัน จริงป่ะติดกันอย่างนั้นเลย อ
โตมาด้วยกันจนจนเอ่อมีความผูกพันเกิดขึ้นอ่าแล้วเราก็แบบ
ื ม อื ม
จริงๆอ่ะเราเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าเราอะรักเขา รักเขารักมากก็เลยก็เลยต้องทำทุกอย่างเพื่อเพื่อเขาแต่ว่า
ตายละกรี๊ด แล้วเขารักไหม
แต่ว่าเขาเนี่ยกลับไปชอบอีกคนหนึ่ง
เอาป้าจริงเปล่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตายละเรื่องมันช่างน่าเศร้าจริงๆแล้วแล้วอย่างนี้ก็คือต้องง้อเขาไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่แล้วครับ
โอ้โห น่าสงสาร sad story มากเลยนะคะเนี่ยแล้วน้องคิมเบอร์รี่ที่ว่าเนี่ยสวยขนาดไหนสวยกว่าดิฉันหรือเปล่าเหมือนแหวนแห่งสีสันบันเทิงเนี่ย
พี่แหวนเหนือกว่าครับ
พี่รู้อยู่แล้วว่าน้อง
อายุนะ
อะไรนะ
อายุ
เดี๋ยวเถอะแหมนะคะอย่างนี้ต้องไปเจอกันตัวต่อตัวซะแล้วน้องคิมเบอร์รี่น้องคิมเบอร์รี่อยู่ที่ไหนพาไปเจอหน่อยได้ไหม
ไปเลย เดี๋ยวพาไปเจอครับผมปีนรั้วข้ามไปเลยครับ
น้อง ปีนรั้วข้ามไปเลยนะคุณผู้ชมค่ะงั้นตอนนี้เดี๋ยวขอเบรกกันสักครู่เดี๋ยวแหวนขออนุญาตข้ามรั้วปีนข้ามไปหาคิมเบอร์รี่ไอ้ยาฉันด้วยสิเดี๋ยวเจอกันเบรกหน้านะคะ
ใช่ ครับ